ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ วันศุกร์ที่เออวันศุกร์ที่สองสิงหาที่ผ่านมาพี่น้องลาวพัฒนาเนาะออกเก้า หนึ่งสี่พี่น้อง ออกเก้าเลขหกตัวเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า เลขบนออกศูนย์ศูนย์ห้าพี่น้องเลขล่างออกสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา พ่อใจดีกับลุดพี่น้องลุด ทุกสำนักลุดพี่น้องเนาะ ยากถ้าเป็นลักษณะนี้ลาวนี่ยากพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปตามต่อชุดเต็มพ่อใจดีเลยเอาชุดเต็มมาฝากพี่ฝากน้องเลยพี่น้อง พี่น้องมักก็คือจัดขัดก็คือพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะเอามาเบิ่งมาพิจารณากันพี่น้องวันจันทร์ วันวันจันทร์เนาะวันจันทร์เดี๋ยวพี่น้องใส่วันที่ก่อนเด้อ วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่ห้าพี่น้องสค หกเจ็ดพี่น้องนะครับสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาย่อๆไปสักก่อนพี่น้อง นะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ สองห้าหกเจ็ดพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีชุดที่สองเนาะสูตรสอง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดี สูตรสองพี่น้อง ครับผม สูตรสอง นะครับ สูตรสองนี่มันสิมีอยู่สิบคู่พี่น้องสูตรแรกมีอยู่ แปดพี่น้อง นะครับ อันนี้เอามาชุดเต็มเลยพี่น้องพี่น้องมักชุดใดสูตรใดโตใดพี่น้องจัดหาเอาเลือกเอาพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ หก หกกับแปดพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างหกกับแปดพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างหกกับแปดพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างหกกับแปดพี่น้องมาเบิ่งกัน จับคู่ มันสิมีอยู่สิบชุดสิบคู่สิบหางพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเลือกเอาพี่น้องมักกะจัดมีชุดหนึ่งชุดสองพี่น้องนะครับ ชุดหนึ่งชุดสองนี่แปดชนกันถ้ามันเอาชุดเดียวคือว่าฟันแปดเป็นที่เด็ดพี่น้องนะครับ คือว่าฟันแปดเป็นที่เด็ดเลยแต่ว่าเอามาใส่สองสูตรพี่น้องแต่บ่ได้ฟันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูตรหนึ่งกับ สูตรหนึ่งกับแปดสูตรสองกับแปดถ้าแม่นพ่อใจดีเฮ็ดคือเก่ากับฟันแปดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ เอามาเบิ่งการจับคู่พี่น้องนะจับคู่มีอย่างแน่พี่น้อง จับคู่สูตรสองพี่น้องนะครับเนาะ อ่า หกศูนย์ พี่น้อง หกสองพี่น้อง หกสี่พี่น้อง หกเจ็ดพี่น้อง หกเก้าพี่น้อง นี่ครับคือสูตรที่สองพี่น้อง นี่คือสูตรที่สองพี่น้องมาเบิ่ง ชุดที่สองพี่น้อง มีอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะสูตรที่สอง สูตรที่สองพี่น้อง แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปด เจ็ด แปดเก้า นี่คือสูตรที่สองพี่น้องนะครับสูตรที่สองของพ่อใจดีพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้อ พี่น้องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบมีอยู่สิบคู่พี่น้องนะครับมีอยู่สิบคู่เนาะ สูตรที่สองพี่น้อง สูตรที่สองมีอยู่สิบคู่พี่น้องนะครับ ของลาวพัฒนาวันที่ห้าสิงหาได้พี่น้องวันจันทร์ที่ห้าสิงหาพี่น้องนะครับสูตรที่สองของ พ่อใจดีนะครับ พี่น้องครับพี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวพี่น้องนะครับ เลขสามตัวเดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้พี่น้องเลขสามตัวพ่อใจดีเนาะ มี หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ หนึ่ง หก สอง เนี่ยพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืม มัก บ่มักก็เอาไปพิจารณาพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดเสมอพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องวันจันทร์ที่ห้าสิงหาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานเด้อบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้ วิ่งบนล่าง หกกับแปดพี่น้อง จับคู่ให้หกศูนย์หกสองหกสี่หกเจ็ดหกเก้า แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง เลขสามตัว หนึ่งหกศูนย์พี่น้อง หนึ่งหกสองพี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเด็ดขาดเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม